โอ้
โว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแรมบริไฮ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะแรมบริไฮก็พาไปหาหน่อไม้เนาะ คลิปนี้แรมบริไฮก็สิพาไปเอาปลาข่อน
พาไปเอาปลาหน่อย
ไปะ
ไป
ไปเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
ไปกัน เที่ยวของก่อน
ไปะ อุปกรณ์ อ่าเบิ่งอุปกรณ์ มีคู่คู่ถังแล้วก็สวิง ขาดบ่ได้ ก็คือคุณแม่ไป น้ำโชค
น้ำโศกนั่นเด้น้ำแม่เอาไว้ให้อยู่นั่น
อันนี้คือน้ำโชค น้ำโชค
โดนัทไปใส่หรอวะ นาโตะบ่มาบ่ โดนัทไปใส่วะ โดนัท
แต่อยู่หม่องใดเนี่ย จักมีจักบวก
มีสองบัวควง
ว้าย
โอ้
หญ้ากำลังงามเลย นี่
แตกสดสวด
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย เต้นตุบตับตุบตับ
แล้วขันมันอ่ะ
เฮ็ดหยังนี่
อีเกลือยมันนี่ เดี๋ยวปูมันอ่ะโอ้ย
นัดโต นัดโตถอยออกมาลูก
นัดโตะ
อุ้ย นี่ได้ได้อยู่ตัวละ
โดนัทออกละโอ้ย
ได้อยู่ตัวละ ปลาหน่อย
เคียงตัวน้อยๆ
อูตาจะแสบ
ตัวน้อยๆแดนลงสวดๆ มันคือไหลมันคือเก่าไปได้ปกระจกมันอ่ะ
บ่เดี๋ยวคันมานำเนาะ
เดี๋ยวขัน
ไปเบิ่ง
มันได้อันนี้เด่น เพิ่งจะปล่อยลงน้ำมึงปล่อยลงน้ำมันแบบนี้ไป เท่าก่อนโอ้เฮีย มันสิตาย
โอ้ยได้อยู่ตัวละ พอดีละมาเอาประมาณนี้แดดบ่แห้งปานใด
อืม เดี๋ยวก่อน
แดดกำลังอ่อน
ไหลลงมาก่อน หัวเขากัดก่อนนี่บ่นะ
โอ้
แม่นฝนสิตกมาใส่ บ่ตก
เอาให้เบิดเด้อนี่เสียดาย
บ่เบิดเด้อ จกไว้มื้ออื่นจังมาเบิ่งใหม่ยังไปปล่อยนะฮะ จานไก่มันต้องมากิน เอาใส่น้ำซะก่อน จึงไปสาวลงให้หน้า
ไปไปอีกบอกหนึ่งวะ
บวกจังได๋ตัวนี้บ่ทันได้ปัดเลย
เสียดายฝนบ่ตกลงมาอีก
มันขึ้นอยู่ในบ่โต๊ะ
อืม
ยังไปสาวลงใส่ให้น้ำให้เนาะ สิตายก่อน เบิ่งจังสิจกบวกไปให้มันมาขอนไปบวกเดียว
บ่
อ้อให้มัน
อ้าวทำการจกบวกแล้ว
จกให้น้ำมันไหลลงมาหนึ่งมันมาดีเลยนี่
อ๋อ
เดี๋ยวไก่มากิน กินนี้ ไก่ตัว เขี่ยกิน
ดีบ่อีกบวกหนึ่ง
อืม
บวกนิดหน่อย
ได้หน่อยมีแต่โตเด่น
อ๋อแม่ขุดไปแล้วแม่นบ่ โอ้ คืออยู่ตัวละ
บวกหน่อยๆมันมีแต่โตยังวะ ได้หน่อย ก็ต้องหัวป้องหัน แบบแบบตัวบักไงอยู่ จีน <laughs> มัน หัวเขากัดกดนี่เบิดอะ เหลือแต่เพิ่น ดุแมงดา โดนัท โดนัท
อืม เบิดละ มีอีกอยู่บ่นี่
บวกมันก็เหมาปัดเอาได้เด้บวกมันขั้นเดี๋ยวบอกว่ามืออื่นมั้ง บวกมันมืออื่น
โอ้ ขาเอามือนาดอกนี่
อืมล้างมือนะ
น้ำเต็มนึง ไปล้างให้หน้าบ่
นี่เบิ่งในเบิ่งในสิได้ร้ายปันไดป่ะ
ล้างให้หน้าบ่
เออล้างให้หน้าเจ้าก่อนปล่อยทำเด้
เออ
โอ้เขียดกบหน่อยผมบอก
คู่หน่อยดิ
หน่อยจะมาใส่ตัวสีไปอูนี่แหละ อ๋อ เกือบเอาจักหน่อย ทำข้าวกิน
อืมมึงเลย
เทเบิ่งอยู่บ่
เออ
ปล่อยมันปล่อยมัน
เลือกรถ
ปล่อยมันลงน้ำนำ ไป ไป มันไง
อืม โอ้
บ่
ได้เป็นตัวอยู่หรอก เฮ็ดหยังล่ะกินได้นี่แนวนี้ ฮะ
โอ้ไปหอมนี่แหละโอ้เต็นน้องดอง อืมปล่อย นี่ อืม
โอ้ย หลายอยู่เด้นี่
ได้แล้วเนาะ อืม อืม อืมหัว มันบ่ได้ปล่อยเขาเนี่ย ปล่อยเขาไปให้มันไงกิน ไป อึ๊บ
ไปแล้วบ่ที่นี่
ไม่เหลือข้างหลัง
มาเลือกอยู่เถียงก็ได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วล่ะ มาล้างต่ออยู่เถียงที่นี่
ต่ออยู่เถียง โอ้เขียดสุด เขียดกบ
เจ้าเว้าคือคนเมื่อยแห้งนี่แหม เขาหลดเขาหลดสิว่าคือเว้าคอยแท้เขาสิว่า โอ้ยหมวก หมวกหมวก
ปักเตี้ยมึงนี่บ่เล่มเลยเนาะเตี้ยเนาะ
โอ้ยหมวกนี่ก็ได้
หาแต่กินหญ้าเลยมื้อนี้บ่เล่มเลย
นี่เอาปกตาปะทีนี่ โอ้ย เดี๋ยวสิซื้อใหม่ซะเลย ได้หลายอยู่เด้นี่ นี่เลือกเอาขี้ฝุ่นออก เอาล้างแล้วจังได้ต่อ
อ่ะเดี๋ยวก็สิใส่บักพริก หอมก็ใส่น้อยแต่ว่า
เออใส่แค่นี้ล่ะ
ใส่บักพริกก่อนพริกล้อก่อน
อ้าวแล้วแล้วเหลือยังอีกนี่ใส่ต้องใส่ยังอีก
เอาหอมมาใส่
เอาหอมมาใส่ หอมสด อ้าวใส่หอมสด
ถ้ามันหอมมันพัก โคกหนา โอ้ย จริงๆตกใส่ผักกระแยงนำ เราไปเก็บผักกระแยงเลย
ผักขะแยงอยู่ไส
อันนี้ปลูกอยู่หัน
อ๋อ
หนามน้อยผมว่าเบิ่งเอาหนามมาใส่จักน้อย
ใส่น้ำ
พอละ
เอา
คนให้เข้ากันค่ะไฟ โอ้ อ่ะ โอ้
อ้าวตั้งไฟเอาชน
A few moments later.
แล้ว
โอ้สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
เปิดหม้อนั่นเบิ่งมีหยังนะ
เปิดหม้อนี่
หม้อนี่อูดปลาหม้อนี่
หม้อนี่ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้อู้
อาหารมื้อนี้
อาหารแลง
ฝุ่นจั่วแจ่วขวบอยู่ฟ้าสี
เพิ่นได้ตำแจ่วหน่อไม้
แจ่วแมงดาอันนี้อูปลาสุกแล้ว
แจ่วแมงดา
โอ้ยหอนหอนหอนอ่า
อ้าว
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ไอ้ขอไอ้ คลิปหน้าจังพอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์
<laughs> โอ้ยสิจบคลิปอยู่บัดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปต่อไปก็ถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะว่าเฮาสิพากันไปหาอิหยังต่อไปค่อยพ้อกันคลิปใหม่จ้าหวัดดีจ้า